ฝุ่นที่มีขนาดน้อยกว่า 2.5 ไมครอน PM ย่อมาจาก Particulate Matter ก็คือขนาดอนุภาคขนาดน้อยกว่า 2.5 ไมครอน ซึ่งขนาดอนุภาคเล็กขนาดนี้ ก็ประมาณ 1 ใน 20 ของเส้นผม ความสำคัญของฝุ่นขนาดนี้คือมันสามารถล่องลอยไปในอากาศ สามารถสูดหายใจเข้าไปได้โดยที่มันจะไม่ตกถึงพื้นครับ อันนี้คือความสำคัญของ PM 2.5 ครับ การส่งผลเสียของฝุ่น PM 2.5 ต่อร่างกายมีอยู่ 2 แบบก็คือระยะสั้นและระยะยาว ในระยะสั้นมีปริมาณมากพอจะทำให้มีการระคายเคืองของเยื่อบุทางเดินหายใจ เยื่อบุตาอักเสบ หลอดลมอักเสบ ทางเดินหายใจอักเสบ ส่วนผลระยะยาวต่อสุขภาพอาจจะทำให้มีถุงลมโป่งพอง อาจจะทำให้มีมะเร็ง อาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ครับ การป้องกันตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 อย่างแรกแล้วคือเราต้องมีความรู้ก่อนว่าสถานที่ที่เราจะไปนี้มีฝุ่น PM 2.5 มากน้อยแค่ไหน ความรู้อันนี้หาได้จากแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งจะรายงานออกมาระดับของฝุ่น PM 2.5 ว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ ถ้าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องป้องกัน ถ้ามีระดับของฝุ่น PM 2.5 ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และเราจำเป็นต้องไปอยู่กลางแจ้ง ถ้าหลีกเลี่ยงได้ อยู่ในสถานที่อยู่ในอาคารไม่ออกไปกลางแจ้ง เพราะว่าอยู่ในอาคารเนี่ยฝุ่น PM 2.5 ก็จะน้อยกว่าอยู่กลางแจ้ง ถ้าจำเป็นต้องไปอยู่ในที่กลางแจ้งที่มีฝุ่น PM 2.5 ได้ เราอาจจะต้องเตรียมหน้ากาก N95 ไว้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ฝุ่น PM 2.5 เข้าสู่ร่างกายครับ